วันนี้เราจะมา ดูนะครับ แมวติดเกาะนะครับ
ไม่ใช่แมวติดเกาะ มันคือแมวน่ารัก
เราจะช่วยชีวิตมันได้ยังไงครับ
มีชีวิตเหลือ30คนใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
ขณะนี้ได้มีเด็กน้อย
ใช่ไหม
จิตใจงดงามครับ มาช่วยแมวครับ
ใช่ไหม
หนูชื่ออะไรครับ
ที่กันดีค่ะ ใช่ไหม
แมวเป็นไงครับ แมวเป็นไงบ้าง
แมวก็
แมวตกไปในกล่องนะครับ
สบายดีค่ะแมวบอกว่าอยู่ในกล่องอยากออกไปจากที่ อื่นบ้างค่ะ
ขณะนี้กำลังมีแม่แมวกำลังหาทางช่วยเหลือแมวอยู่ เราจะมีเด็กน้อยผู้ใจดีกำลังจะเอื้อมมือไปครับ ขณะนี้เอื้อมมือไปแล้วครับ เอื้อมมือไปแล้ว เธอก็เอามือขึ้นมาอีก แต่ยังช่วยเหลือไม่ได้ไม่สำเร็จนะครับ เรามาติดตามกันตอนต่อไปนะครับ